โอ้ยยังไม่เปิดอีกเหรอเนี่ยปิดมาเป็นเดือนเดือนแล้วอยากจะเล่นสนามเด็กเล่นก็ไม่ได้เล่นสักทีโอ้ยจะมีอะไรเล่นมั่งนะแถวนี้ ฮะนั่นมัน โหน่ารักจังมีเซตอันใหญ่โห อันนี้สวนสนุกเลยเหรอเนี่ย อืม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 ฉันรักไวกิ้ง อันนี้มันเจ้าหญิงน้อยนี่นะโห ห้องแต่งตัวเลื่อนรถมาน่ารักสุดยอดเลยโห นั่นมันบ้านผีสิงสุดน่ารัก โห ม้าหมุนลูกพระจันทร์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยใครมาลืมไว้ตรงนี้เนี่ยเอากลับบ้านไปเล่นเลยดีไหมอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของเขาจะเสียใจมันไม่ใช่ของของเราเด็กดีอ่ะจะไม่เอาของคนอื่นเจ้าของคะเจ้าของคะลืมของเล่นค่ะมาเอาไปด้วยค่ะ
อุ๊ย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 ของเล่นของเล่น
ของคุณป้าเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ของเล่นทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นของหนูไปเลย
Thank you
เพราะว่าของเล่นเนี้ยสำหรับเด็กดี เด็กดีที่ไม่เอาของคนอื่นใช่ไหม คือคุณป้าเนี่ยนะคะ สงสารมากที่สวนสนุกของหนูอะปิดมันนานมาก คุณป้าก็เลยซื้อสวนสนุกเซ็ตใหญ่มาให้เลย
Thank you ค่ะ
เดี๋ยวไปเปิดของเล่นต่อของเล่นเล่นเองเลยดีไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคงั้นเราไปเปิดกันเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โหไวกิ้ง
ริง แกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ้าวจะทำมันพังอ่ะ
น่ารักสุดๆเอ้าเฌอแตม ทำไมเฌอแตมทำอย่างนี้ก็ไวกิ้งล่ะ นี่นะคะสนามเด็กเล่นเราปิดสวนสนุกของเราปิดนะ
เดี๋ยว
เราก็สร้างเองเลยจ้า อันแรกอันแรก
แม่อันนี้ผิดมันต้องอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ เออ
เหรอจ๊ะ
บ้านผีสิงอะเจ๋งมากเลยนะ เดี๋ยวแม่เล่นให้ดูว่าเล่นยังไง เดี๋ยวแม่ทำให้
นั้นจะจำวางอันนี้ไว้ก่อน
ได้เลย
วันนี้จะรับบทเป็น
เป็นเลยดี
น้องแพนด้า
มาอันแรกกันก่อนเลย อันแรกของเรานะคะ คือ Baby Amusement Park
เหมือนกับที่ที่ไหนนะ
Small World Disneyland ป่ะ
ใช่กำลังพูดเลย
เออ แล้วสีสันน่ารัก
คือมันเหมือนกับตอน Small World Disneyland ที่ตัวเล็กๆมันจะออกมาจากประตูแล้วก็เดินกลับเข้าไป
อ่า เวลาที่ถึงเวลาเป้งๆกี่โมงกี่โมงใช่ไหมก็มีตัวเดินออกจากประตูนี้มา
ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
พี่ซิงเหรอ
ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์หมุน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 ในเซตนี้นะคะจะมี baby มาสามคนคือ baby
แพนด้า
น่ารักเนาะ baby
แมวขนปุย
เขาคือแมวเปอร์เซีย
แมวเปอร์เซียขนนุ่ม
ขนนุ่มคนนี้เขาจะมีขนยาวๆ และอีกคนหนึ่งเป็นใคร
ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นเดี๋ยว
หมุนหมุนหมุนปั๊บ
คนนี้ เทเทเทมันก่อนเทลงมา
<laughs> คนนี้คือน้องกระต่ายนะคะ มีชื่อว่ามิลค์และบีท
โอ้ไม่ ชื่อจำขอเป็นแมวก็แล้วกันนะจ๊ะ
แมว แมวเล่นอย่างอื่นไหมมีของเล่นตั้งหลายอย่างอะ
อ๋อแมวตัวนี้มันนั่งได้อย่างเดียวแล้ว
ถ้านั่งได้มานั่งเล่นไวกิ้งดีกว่าตัวนี้มีไวกิ้งงั้นแมวเล่นกับใครอะแมวเล่นกับกระต่ายก็ได้นะนั่งเลยเกาะให้ดีๆนะไวกิ้งอันนี้ซิ่งมากเลยนะ
เตรียมซิ่งไวกิ้งเอง
ว้าว จะเต็มทะเลข้างล่างเขาโยกด้วยเห็นปะ อ่ะ แล้ว
โอ้ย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 
โอ๊ย แพนด้าก็จะไปเล่นอย่างอื่นแล้วเขายังมีอย่างอื่นให้เล่นอีกนะแพนด้าเขามานั่งจรวดตรงนี้
อืมเนี่ยมันจ้อ
พุ่งขึ้นไปปิ้ว
จ้อ อ้าว
ไปชนดาวได้เลยปิ้ว
จ้อมาดูหน่อยปิ้ว
แล้วข้างหลังนะเฌอแตมว่าทำดีมากเลยอ่ะเด็กๆสามารถมาเล่นกันข้างหลังได้นะ
นี่นะเพราะว่าเขาสามารถหมุน
ใช
อ่ะอันนี้ก็เป็นชิงช้าสวรรค์
่ อ่ะแล้วตรงนี้ไงนี่ไงเขามีเก้าอี้นั่งเล่นด้วย
โอ้ยเราไม่เห็นเลยนะเนี่ย
นี่ มีโต๊ะมีเก้าอี้ตรงนี้พาตุ๊กตาเบบี้ต่างๆเอามาเล่นตรงนี้ได้อีกหลายตัวเลย
ฉันคิดว่าอันเนี้ยปราสาทของ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 เขามีรถคันเล็กๆให้ขับเล่นด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฉันเอาตัวนี้กับตัวนี้นั่งได้
แม่จะให้แพนด้านั่งนั่งสีชมพูเฮ้ยรถนะคะมันสามารถเอามาต่อกันได้เอ้ยแม่เพิ่งเห็นเนี่ยดึงข้างหลังเปิดออกมาแล้วก็มาต่อคันนี้เป็นกระต่ายคันนี้เป็นแพนด้าเอางั้นแพนด้าก็ต้องมานั่งคันนี้สิ
ใช่
นี่สองคนนี้เขาก็
ฉันขอลองเล่นหน่อย
เอารถมาเกี่ยวกันได้นะคะแพนด้าเกาะดีๆนะเดี๋ยวกระต่ายจะซิ่งแล้วฟิว ฟิว ฟิว มาทางนี้อีกแล้วฟิวต่อไปชิ้นต่อไปจะแต่อยากดูอะไร
เออฉันอยากดูบ้านผีสิงเพราะแม่บอกว่าเจ๋งลองมา
บ้านผีสิงเหรอคะมาเลยมาเลยมาเลย ได้เสียงหมาหอนปะ บ้านผีสิงหลังนี้นะคะมีชื่อว่า
Spooky Surprise House
ถูกต้องบ้านผีสิงสีชมพูเขามากับแมวชื่อ Midnight Cat นะน้องแมวสีดำสนิทตัวนี้นะคะเขามีชุดนี่
นั้นวันนี้ นั้นวันนี้ดิฉัน
อยู่อยู่ในบ้านผีสิงต้องมีอะไร
นั้นวันนี้ดิฉันจะพาทัวร์บ้านผีสิงนะคะ
จ้าเขามีเก้าอี้มาด้วยอะเก้าอี้ผีนั่งมามามาแมวนะแมวนะเก้าอี้
ไม่ใช่เดี๋ยวเชียร์จะให้เขาดูหน่อย
ไม่ใช่มันไม่ได้ทำอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ได้ให้ เนี่ยค่ะเวลาใส่เข้าไปอะค่ะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนี้
มันจะมีผีข้างในด้วยมันแบบผีซ้อนผีอะรู้จักไหมผีซ้อนผีน่ารัก
มันเป็นเซอร์ไพรส์แม่เก็บก่อนอ่ะแมวขึ้นลิฟต์เลยจ้า
อ่ะแมวขึ้นลิฟต์แมวขึ้นลิฟต์
ยืนนิ่งๆนะเดี๋ยวแม่จะซิ่งขึ้นชั้นสองอะนะ
โอ้ยโอ้ย
ฟิว
โอ้โห
ขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วดอกเด็กดอกเด็กพอขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วนะคะ
ทำไมคะ
แอบไปตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์จ้าเอ๋ แกเป็นผีแล้วเขามีเพื่อนเป็นผีน้อยด้วยนี่เขาเล่นอย่างนี้เขามีอันนี้เป็นผีน้อย ซึ่งผีน้อยเนี้ยมีผีน้อยกว่าก็คืออันนี้ อันนี้คือผีน้อยกว่านะคะทีนี้ผีน้อยก็มาฟรึบพอครอบเสร็จแล้วนะคะผีก็สั่นได้ ผีมาแล้ว มีโทรทัศน์
เหมือนกับอะไรนะคนที่ออกมาจากโทรทัศน์วันดีฉันจะออกมาจากโอ๊ยตัวติดตก
<laughs> หัวโตไปหน่อยนี่ให้ผีน้อยอยู่ในนี้
อันนี้คือผีใหญ่ผีน้อยผีมินิ
ตอนนี้ผีมาแอบอยู่ในโทรทัศน์แล้วเขาเล่นซ่อนหากันแล้วก็น้องผีคนนี้มาซ่อนอยู่ในโทรทัศน์ไงกลายเป็นหนังผีไปเลย
แล้วคนนี้ก็ต้องซ่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครั้งแรก
เอาต่างคนต่างซ่อนแล้วไม่มีคนหาเลยเหรอ
อ่ะตัวนี้ก็หานับหนึ่งสองสามมาแล้วจ้ะโป้งเจอแล้วโป้งเจอแล้ว
<laughs> อ่ะต่อไปจะเป็นอะไรดีอ่ะดู
อันนี้ค่ะ
อันนั้นนะคะอันเนี้ยของ
มัน โอ้
ของเล่นโปรดเฌอแตมเวลาที่เฌอแตมไปเที่ยวสวนสนุกเลยก็คือเฌอแตมชอบเล่น
ว้าว ม้าหมุน ม้าหมุน
หมาหมุนถ้วยหมุนเฌอแตมชอบเล่นอะไรที่หมุนหมุนไง
เฮ้ยเจมส์ชอบเป็นผัวค่ะ
อันนี้นะเขาเป็นม้าหมุนรูปพระจันทร์สวยมากๆเป็นเหมือนอยู่บนก้อนเมฆเป็นพระจันทร์อะไรเงี้ยที่นั่งก็เป็นพระจันทร์นะคะอ่ะนั่งอ่ะใครจะมานั่งกับแพนด้ามั้งคะในเซตนี้ได้เบบี้แพนด้ามาตัวหนึ่งนะ
อันนี้ ไม่ อันนี้ ตัวนี้แอบมาเพราะว่ายังไงก็ไม่มีใครเห็นเขาอยู่แล้ว
<laughs> กระต่ายแอบมาด้วยอีกหนึ่งคน เนี่ยดูสิข้างบนก็เป็นรูปดาวด้วยที่หมุนน่ะ
Twinkle twinkle little star
เออจริงจริงจริงมันเหมาะกับเพลงนี้
how I wonder you
น่ารักมากเลยในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ไปสวนสนุกนะคะเรา
ใช่ค่ะแล้วก็
เล่น
ให้
สวนสนุกกัน
เราเป็นคนครอบครองสวนสนุกพูดอย่างนั้น
เป็นเจ้าของสวนสนุกเลย แต่เดี๋ยวก่อน
ว่าไงนะ
นางเอกมาตอนจบ
นางเอกมาตอนจบนางเอกอ่ะอันนี้คือจะเรียกว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวไหนดีเจ้าหญิง
เจ้าหญิงดิสนีย์ถ้ามารถแบบนี้ก็ต้องเป็นซินเดอเรลล่า
เจ้าหญิงบันนี่เขาชื่อ
อะไรคะ
จีเนียส
มาแล้วจ้า
จีเนียส
รถจีเนียสมาแล้วจ้าเป็นรถมานะคะที่ข้างหลังเป็น
เป็นเป็นที่แต่งตัวไอ้เป็นบ้านเลยเหรอเป็นรถบ้าน
เป็นห้องแต่งตัว
คราวนี้ก็นั่งเล่นอยู่กับกระทาของเขาเขาสามารถเสกเนี่ยอย่างเช่นเขาอยากให้สวนสนุกอันนี้เป็นเจ้าของสวนสนุก
ว้า ว คนนี้เป็นเจ้าของสวนสนุก
อ่ะเป็นเจ้าของสวนสนุกอยากจะเสกโอ้มันลึกกึกกึยขอให้มีบ้านพี่ซิงมันก็มีให้ขอให้มีนู่นนี่นั่นมันก็มีให้
อาเสกอะไร อ๋อ อ๋อเสกเครื่องเล่นใช่ไหมให้มีบ้านผีสิงให้มีม้าหมุนใช่ไหม
อ่ะเอากระทาเขาไว้ก่อน
เขาแม่เพิ่งเห็นเฌอแตม
แม่ ฉันก็เพิ่งเห็นว่ามันมีข้างหลัง
ใช่คืออันเนี้ยมันหมุนได้นี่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 
โอ้ โอ้มันลึกกึกกึยใครสวยว่าที่สุดในปัตตภี คน thank you
<laughs> ให้พี่ๆดูแลคือฝั่งนี้นะคะเขาจะเหมือนอันนี้เป๊ะเลยเห็นไหมเวลาเจ้าหญิงแต่งตัวเจ้าหญิงครบเซตนะเวลาส่องกระจกก็จะเห็นเกยกระจกเป็นแบบนี้นี่
น่ารักจังฉัน
แต่พอแต่งตัวเป็นกระต่ายธรรมดาเอามงกุฎออกแล้วก็หมุนกระจกไปด้านนี้อุ๊ยกลายเป็นกระต่ายธรรมดาแล้ว
ฉันก็ โธ่ฉันกลายเป็นกระต่ายธรรมดาแล้วหรือเนี่ย
ก็เวลานอนก็ไม่ต้องใส่มงกุฎก็ได้ไงเขามีมาให้หลายอย่างเลยนะชุดคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูคุณหนูกุ๊กกิ๊กมากอาศัยมงกุฎไว้มงกุฎน่ารักแม่ชอบมีคาถาด้วยนะคะมีคาถาหนึ่งอัน
ที่ยังเพิ่งเห็นเลยอ่ะข้างหลังอันเนี้ยค่ะ
อะไรคะ อะไรคะ
จะยังโชว์ข้างหลังให้ดีกว่า
อ่ะอ่ะ
เนี่ยค่ะตรงที่น้องกระต่ายมา
ไหนแม่
เนี่ยมันมีบันไดอ่ะน้องก็บิน
เขาก็ให้แบบตัวเบบี้ถูกตัวมาเล่นด้วยกันตรงนี้ได้เลย
อ่ะพอปีนเสร็จแล้วก็กระโดดตรงนี้แล้วก็กระโดดตรงนี้แล้วให้มันหมุนแล้วก็นี่และเราก็ออกไปอย่างง่ายๆ
เนี่ยมาปีนได้เลย อ่ะ ถูกต้องนี่กระโดดขึ้นนี่ก็ได้นี่ไง
ผีน้อยมาแล้ว
เอาเจ้าหญิงมายืนก็ได้ด้วยอ่าเจ้าหญิงมายืน
น่ารักแต่เอ้ยตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเจ้าหญิงเขาเป็นกระต่ายธรรมดา
อาใส่มงกุฎใส่มงกุฎ
เขาต้องใส่มงกุฎจ้า
เมื่อกี้เรายังดูนี้ไม่ครบเลย
ฮะเหรอ
ยังมีอีกเฌอแตมนอกจากโต๊ะกระจกแล้วนะเขามีโซฟาใช่ไหมคะให้แบบเจ้าหญิงนั่งพักแล้วก็มีนี่ด้วยนะเขามีกล่องใส่ของอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ และเราก็ต้องใส่กระทาเข้าไป
ว้าย ใส่คาถาได้เหรอแม่ว่าใส่แบบ
เออนั้นใส่หวี
เออใส่หวีได้
อันนี้ก็ใส่หวีลงไปเนาะ
อ่าเขามีหวีมาให้ก็ใส่ไปเลย
หวีเล็กๆเนาะใส่ลงมา รู้สึกว่าใหญ่
ปิด เอาเอางั้นงั้นหวีระวางบนโต๊ะงั้นเราใส่อะไรอ่ะใส่รองเท้าได้ไหมมงกุฎน่ะในกล่องเขาวางมงกุฎแต่เขาวางข้างบน
แต่ว่า
แต่แม่ว่ากล่องนี้ใส่มงกุฎ <laughs> ได้ได้ไหมพอดีไหม
ใส่ได้พอดีเดียว
ใช่เพราะคือกล่องใส่มงกุฎแม่จะไปใส่รองเท้าแล้วอ๋อนี่เมื่อกี้นี้เห็นเขาทำอย่างนี้ด้วยค่ะเขาเอาเก้าอี้เนี่ยมาวางตรงนี้แล้วก็เอาโต๊ะกระจกมาวางฝั่งนี้
อืม
วางมงกุฎไว้ตรงกลางนะเอาคาถาวางไว้เจ้าหญิงมา
อืม อืม
ปิดเสร็จแล้วเวลารถมาวิ่งไปนะคะเราก็จะส่องเห็น
เหมือนซินเดอเรลล่าป่ะที่แบบ
ใช่เราก็จะส่องเห็นเจ้าหญิงนั่งอยู่ในรถม้าสวยๆ
คือแบบก็จะเห็นแต่ซินเดอเรลล่าเป็นฟักทอง
เป็นรถม้าจริงๆไงไม่ได้เป็นรถฟักทองอุ้ยประตูประ
เอ๊ะแต่ว่ามันไม่มีม้า
ประตูเขาเปิดได้น่ะ อ๋อจริงด้วย
มันไม่มีม้า
เขาเป็นรถม้าเมจิกไงเขาก็ไปเองได้
อ่ะ อ๋อ
ว้ายข้างหน้าข้างหลังเขามีไฟด้วยน่ารักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปิดกล่อง Sylvanian Family วันนี้นะคะ
เนี่ยตรงนี้มันพอดีกันเลย
เอาผีไปอยู่บนหมาหมุนแล้ว
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ม้าหมุนนะคะนี่คือพระจันทร์หมุน
พระจันทร์หมุนสวนสนุกซิลวาเนียนทั้งหมดที่แม่รีวิววันนี้นะคะอยู่ในธีมของปีนี้นะเป็นธีม สองพันยี่สิบเอ็ด
เพิ่งมาเลยใครอยากไปซื้อต้องซื้อปีนี้นะคะเพราะว่ามันมาตอนสองสองหนึ่งใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ของปีนี้ น่ารักมากชอบนะคะใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะมีขายที่เว็บของ Kids and ขาย Shopee แล้วก็ Lazada นะคะเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ร้านขายไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะแล้วก็ยังมีวางขายที่ร้าน Toy R Us แผนกของเล่นที่ห้างสรรพสินค้านะแล้วก็ที่ร้าน Sylvanian Market ทั้งสองสาขานะคะสาขาเกตเวย์เอกมัยกับสาขา
เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรา
ใช่แล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์บอกแม่กับเฌอแตมไว้ข้างล่างนะคะแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกเยอะๆเลยวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ